มาแปรใครบีบใครไม่แตกคนนั้นแพ้ในจ้ามิลิจ้าภาษาบีบใครเฮ่าเจ้าเคยบีบบ่เอาคอยเคยบีบอยู่เดี๋ยวคอยสิบีบพายเบิงคอยสิบีบพายเบิงนะเอ้าอโอ้โห<อ>แตกแล้วแตกแล้วค่ะแตกแล้วเอ้ได้อ,อยู่แตกอยู่เด<อ>ี่ฮันเอาเมื่อกินแลงนะคะได้แล้วแนี่กินแลงโอ้แม่นเทาแ่งกันไปกินแล้งน<อ>ี่ใส่น้อบ้า,านเนี่ย เอาขังท่องเรียนนี่แหละค่ะลองดูค่ะใจพอดีไหมอือเฮ้ยโอ้ยมๆตั้มๆตัตมๆครับครับพ่อได้แล้วเนะกินแลงเขาเรียนแม่้ข่อยคือบีบแห้งแต่๋ยวมาไข่ขึ้นเลี้ยงต้องเรียนคือบีบบริเปานข่อยเอาวยนี่ดอกเด้อค่ะงูนี่เด้อไข่ว้าวขอะเด้อบีบแตกแล้วเสียไปกินเลียงเด้อก็แล่เอาแต่เเต่ว่าบีบของไปขี่มือไปขี่มือมันเด้อนั่งกินแลี้ยงห้า เอาไข่มาแย่แมันเตกมุนค่ะเจ้าก็บีบรุนแรงเท้ค่อยๆบีบก็ได้ด้วยแค่บีบไข่แตกก็ผ่านแล้วอันนั้นบร้ยานค่ะย่านไอทีมย่านที่มันได้อันน่ะอันที่บ่เป็นตาแตกเราเป็นคนความรุนแรงเราบีบแ่ป้าคอยได้บันป้าแจ็บแก้มแก้มาแตกมาแตก เตําเต็บีบได้เลยยกบคหนมันแตกแล้วมันยันมันมันแตมันแตกเอาเรียนเอารียมือเดียวเบิงดัมเดียวมื้งเดียวกรไดมือเดียวกระไดปนเด้อปนไ่เสีบๆต๊งโอ้โหแตกคือการเลียติ่งตึงตึงตึงนีผู้ใดชนะปัญตึงตึงทิีผู้ใดแพ้าจังไหนเนาแตกงงาแตกแล้วเด้อบ้องเบิ้งตัวนใส่หัวหอมใส่บักกิ๊ ยุใส่น้อยลูกหลาเอ้ยกรรมการน้ำเนี่ยเอ่อโอ้ยก็จะเป็นอยากแห้งเนาะเอาตัวนี้แหละค่ะหยิบแหงเด้อถ้าไม่แตกนะปภาสาหยังตะไขร่ต้มไข่ดิบคอยกระบีบมาแล้วบีบจนหน้าเขียวกับมี่ไข่ยังวะไข่ยังเยอะรุ่นอ้า เดนเดนเด่เดนเียดีไหมเะมวยนี่รักนึ่ดฮึ่มขนเตียเถอเตะสิเตะไข่ควายมาไก่ไล่เอ้าเตะยีนีเออเตะเรีวเตะเรีวเตะเรีวค่ะค่ะเตะค่ะเตะเรียวเรอค่ะภาสาบิบไข่อือเอามนี่เจ้าค้นบอเตะเกอบบีบเฮ้ยคอยเตะคอยเตะไข่ดิบนะร่าบ้านเนี่ คือว่าสังขึ้นมาพันสามเลี้ยงเฮือกเด็กบอกว่าแตกแตกว่าแตกต้นเข็มต้นเดียวเดียวก็ต้นแตกหมดเนี้ยโอ้ยเด็อตาหน้ายีหลีเลยแบบนี้แสดงว่าเป็นไข่ดิบหรือเปล่ากรรมการไปไปดูสิมันเป็นอะไรทำไมไม่แตกหน่อยอื่นนั่นแตกหมดเนี้ยเนี่ยเอาสิเอาสิโอ้ยเอามันดิบมาเลยแตกเอ้าเอ้าไข่ดิบมันคือบีบบ่แตก ดิบไข่ดิบมันบีบไม่แตกค่ะยายแปรเพยยายเลี้ยนชนะแฮปปี้โอเคค่ะยายเลี้ยนชนะครั้งที่หนึ่งมากเทียเดียวแล้วเทียเดียวเทียเดียวจอดเทียเดียวแล้วเทียเดียวเทียเดียวจอดเดี๋ยวนี้แหละจอดทารอยเทียเดียวเทียจอดจะจอดได้ฮาอยู่ห้าสิบกรอนแมงพันค่อยจะตามมาเหมืนบ้าแม่เลียใช่แมงพันค่อยจะตามมาเรียกมาหลายๆโลดลูก ยยแปร์ครั้งเดียวจอดรือเปล่ามาดูเลยจ้ะจอดแด้จอดจอดจอดเถ่อเดียวเถ่อเดียวเถ่ดเดียวฮด้ได้มามาอะไรกันเต็มเต็มเต้มเต็มเต็มเ้มับเต็มตเตตมเต้า้งพันธุ์วันหันคือเ่าวหาววันนี้คือเฮนน่าเชเวียงสนุกใหญ่ไปค่ะไปเล ไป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 เลียนได้ได yes, ้ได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  like, ้ได้ได้ได well ้ได้